คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าคุณเรียนหนักไปเพื่ออะไร เคยรู้สึกไหม ว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย แล้วเคยอึดอัดไหมล่ะ กับระบบโง่ๆของเรียน แล้วเคยสงสัยไหม ว่าทำไมต้องการให้คนเก่งๆ แต่ไม่สนใจเราเลย
นักเรียนหยุดนะนักเรียน
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไปไหน เฮ้ยหยุด
วันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องของโรงเรียนนี้ให้ฟัง LP วิทยา
ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนที่ผ่านเข้าสู่โรงเรียน LP วิทยาด้วยนะคะ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำมีหอพักและอุปกรณ์รองรับให้ทุกคน พร้อม
นักเรียนหยุดนะเป็นไงคุยทำโทษหรือทำทัณฑ์บนแกหยุด
และขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนซึ่งส่วนใหญ่รุ่นพี่ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จทุกคน
เฮ้ย
นักเรียนหยุดนะนักเรียน
โอ้ยขู่แม่ง
หยุดได้แล้วนักเรียน
ตามติด เฮ้ยเดี๋ยวโยนทิ้งไว้ก่อนโอเคหนีเข้าตึกหนีเข้าตึกหนีเข้าตึก
นักเรียน
90% ถ้าทำตัวดีประพฤติดีก็จะมี มหาวิทยาลัยมีงานที่รองรับ
นักเรียนหยุดเอาโทรศัพท์อาจารย์คืนมาเอ้ย
ไม่หยุดหรอกเว้ย เอ้ยเราไอ้นี่มาอยู่หน้าตึกได้ไงไม่เข้าเรียนหรือไงวะโอเคเดี๋ยวเข้าไปก่อนดีกว่า
หยุดนักเรียน นักเรียนหยุด
แม่งเอ้ย
หยุด
10% ก็จะเป็นแบบนี้
นักเรียน
ทำไมมันไม่ตั้งใจเรียนวะ
เฮ้ยไม่ทันเอ้าพอสวัสดีครับ
อะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมกำลังไปเรียน
สวัสดีครับผอ
ทำไมดูเหนื่อยจังเลย
เลยครับ
ไอ้นี่มันโกหกครับ
โอ้
ไอ้นี่
ผมโกหก
อ่า
มันขโมย
อะไร
เธอ
โทรศัพท์ที่ผมยึดไป
ผมจะไปเรียนเฉยๆผมโกหกอะไรครูวิ่งไล่ตามผมทำไมอะ
อ่ะใช่เหรอ เออแล้วทำไมเธอถึงขึ้นมาเรียนชั้นสองล่ะ
เออเอ้ยไม่ใช่ผมจะมาเข้าห้องน้ำครับห้องล่างมันเต็มอ่ะส้วมมันเต็มอ่ะเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เหรอเหรอ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
มันโกหกครับผอ
เด็กไปขโมยไปได้ไงอ่ะ
ผมไม่ได้เอาไปเนี่ยดูไหมอ่ะ
ก็ผมกำลัง
อุ้ย
โอ้ไปที่ไหนอ่ะ
ผมกำลังกิน
แล้วขอถามว่าทำไมแล้วเด็กมันขโมยไปได้ยังไง
ผมกินข้าวเช้าอยู่ไงแล้วไอ้เด็กคนเนี้ยมันเข้าไปที่ห้องผมแล้วมันก็หยิบโทรศัพท์ไป โทรศัพท์มา
อ๋อ
นี่ทำโทษอยู่นะรู้ไหม
ไม่มีผมเปิดตัวให้ดูเลยเอาไหม
อ้าวใจเย็นก่อนเฮ้ยใจเย็นก่อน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 นี่เราจะทำโทษเด็กโดยไม่มีสาเหตุไม่ได้นะเข้าใจไหม
แต่มันเอาไปจริงๆนะผอครับ
ดูจากท่าก็ไม่เห็นมีนะก็ไม่มีอะไรนะ อ่ะไปไปไม่น่ามีอะไรหรอกเธอไปเรียนนะเร็วมันเสียเวลาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวโอเคโอเคผมไม่เข้าห้องน้ำละ
นะ ไปแล้วครูเนี่ยตามมาเลยตามมามาเรียกมาคุยก่อนมานี่เลยมานี่เลยเอ้ยเอ้ยมานี่เลย
ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปเห็นอีกทำทันบน
เกือบไป เข้าห้องเรียนดีว่า เออเอ้ยอะ
ไอ้เป งโอ้โทรศัพท์อยู่ที่กูนี่โอ้
เอาไอ้ต้าเอา
เดี๋ยวนี้หัดหนีครูเป็นด้วยเหรอฮะ
เอา เอาก็โอ้โหก็แผนมึงไม่เออ
แผนนี้มันต้องใช้อย่างน้อยสองคนแล้วเว้ยไปทำคนเดียวได้ไงไม่แฟร์นี่หว่า ฮะ
เอา กว่าจะมึงจะมาช่วยกูมึงก็ติดเรียนติดอะไรอ่ะกูอยากได้โทรศัพท์กูคืนไวๆไง
โอ้
โอ้ย
เอาไปเอาไปเอาไป
โอเคโอเคโห thank you มากเลยดีนะครูไม่จับเนี่ยได้อ่ะโหไม่งั้นตายแน่เลย
กูน่าจะไปฟ้องครูนะ
เอ้ยใจเย็นดิฟ้องเองก็โดนนะก็
อ๋อเหรอ
ฟ้องมึงก็โดนอยู่วะ ก็แผนนี้สองคนอยู่วะเฮ้ยไปหาอะไรกินวะโรงอาหารไปปะ
อืม
นี่เลิกเรียนละเดี๋ยวค่อยกลับบ้านแล้วกันโอ้ไปไป
ไปหิวละ โอ้โคตรหิวเลย ไปไป
เออเฮ้ยเขาทำอะไรตรงนั้นวะเอ้ยอะไรเขียวๆนะ รีบไปดีกว่าวะเดี๋ยวครูมาเห็นคิดว่าเราร่วมขบวนการ
เด็กเกเรเด็กเกเรไปเลยไปเลยไปเด็กเกเรเด็กเกเร
ไอ้พวกเด็กเกเร มาพุดิษ
ก็มาดีไม่ได้เก่งอะไรหรอกโอ้เก่งแต่ปากก็เปล่ามาดิฮึบ
โอ้โหย เอามากูโชว์สาวเอ้ยนี่คอนบอลหลอกเอ้ยหลอก
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าถามจริงได้เปล่าเอ้ยโอ้ยเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วทำได้เปล่าทำได้เปล่า
เอ้ย เอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตามไม่ทัน
มาเดี๋ยวกูจะดังโชว์มึงเอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงบอลไม่ลงบอลค้างมึงเอามาเลย
เอ้ย
มึงเอามาเลย
ค่ะพี่แป้งค่ะ
เฮ้ยขึ้นไปเอาดี
เออมึงขึ้นไปเออมึงโอ้อะไรวะมารอบนี้กูให้มึงบุกก่อนเลย
บาสตีดโอ้ มาดิ มามามา
ไป มาไหนไหนจะได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่โอ้ยไอ้เหี้ยมันหลอกเก่งอยู่วะ
ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ
หลอกอะไรเนี่ย มา
ฮึบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเอาไปไหนอะโอ้ อะไรมึงเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมล่ะ
โอ้เจ็บโอ้โอ้โอ้
โอ้โหจะโชว์สาวบอลออกเลย เอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้แน่นอนอยู่แล้วน้องแน่นอนอยู่แล้วน้อง
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
เอ้ยดูดิดูสาวกูดิดูสาวกูดิพูดิดูสาวกูดิโอ้โหดูดิสาวกูเยอะโอ้ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เนี่ยเดี๋ยวกูพาไปสาวกูเดี๋ยวกูพาเข้าไปหาสาวกูไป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 มึงไปกับกูไป โอ้ยคนไหนดีเนี่ยอุ้ยหัวม่วงโอ้โห
เดี๋ยวอันนี้ตุ๊ดแล้วเดี๋ยวอันนี้ตุ๊ด
อันนี้จุดละแม่งเอ้ย ไอ้ต้าวันนี้พอแค่นี้ไหมโคตรเหนื่อยเลยแม่งเอ้ย
ไปไปเถอะ
โอ้โหโอ้มาอีกมาแล้วไอ้เหี้ย
เออ เออเออ
โอ้โห
เอา
ไอ้ต้าหนีไอ้ต้าหนีเร็ว
ไปแล้วไปก่อนไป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 
ไปนอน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 โอ้ย
ขอทางครับ
โอ้โห
ไปก่อนไปก่อน
แม่งเอ้ยอย่างเยอะเลยไอ้ต้ามาเร็ว้ต้าโอ้
โอ ไปเร็วไปเร็ว
เอ้าโอเคโอเคโหเมื่อกี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เล่นโคตรเหนื่อยเลยขอเติมพลังหน่อยช็อกโกแลต
โอเคโอเค
อืม
โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่จบเฮ้ยพวกนั้น
อื
เฮ้ยไอ้ต้าตอนแรกกูนึกว่าผู้หญิงจะกรี๊ดให้กูแม่งเอ้ยมีแต่พวกผู้ชายโอ้
ม มีแต่ อืม
แม่ง
อืม
โอ้เอ้ยแบ่งบ้างดิหมดยังอ่ะ
เอาดิ
เอ้ยเอ้ย
ชิ้นสุดท้ายอืม อืมอร่อยเหมือนกัน อืม
อ๋อ
อืม
อร่อยอ่ะเฮ้ยมีคนตามมา
อืม
ต้ารีบกลับหอเร็ว
อืม อืม
โอเคโอเค
อืมอื
ไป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 
ม
เออ
อร่อยเหมือนกันเนี่ยอืมอืม
หมายถึงช็อกโกแลตเหรออร่อย
อืม อืมจะให้ผมเล่นอะไรอ่ะอืมอืม
เฮ้ยทำไมเองพูดเอ้ยมึงพูดเพราะไปเหรอเนี่ยเที่ยมึงพูดเพราะไปเอ้ยห้องเราอยู่ข้างล่าง
อืม อืม อยากลองพูดเพราะสักครั้งในชีวิตอืม
อ๋อแล้วครั้งอื่นอ่ะ
อืม ไอ้สัตว์
เอา ไว้แล้วโทษโทษโทษ
<chuckles> เฮ้ยแปลงใจเย็นเพื่อน <chuckles>
อ๋อเออนี่แหละห้องเรามั้งเออไปไปนอนเป็น buddy นี่แหละเออมาเข้ามา
ใช่เหรอ อืมอืมอืม
ขอปิดประตูก่อนล็อกประตูด้วยเดี๋ยวแม่งมีคนเข้ามาล็อกก่อน
อืมอืม
แม่งเดี๋ยวนี้แม่งมีคนประหลาด
อืม อืม อืม
เฮ้ย
ไม่เหลือ
เดี๋ยวนะ
อืม
คือมันมี
อืม
<coughs> เออกูได้ยินข่าวมาเว้ยว่าเขาจะสอบอะไรห้องแฟกอะไรกันอ่ะเออ มึง
อืม
เอ้ยกูว่ากูไม่รอดแน่เลยว่ะ
อืม
คือแบบ
อืม
แล้วกูต้องอยู่ห้องเดิมเนี่ยนะอยู่แบบ ไอ
มีวิธีนะมีวิธี
อะไรอ่ะ
ก็แค่ ใช้วิชาอย่างหนึ่ง
เหรอเฮ้ยแต่วันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะ
มัน มีสองอย่างนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ ฮะ
มัน
เสียงอะไรวะ
มีสองวิชานะ
อ่ะฮะ
วิชาแรกวิชาพรางตัว เราต้องไปเอาข้อสอบมาก่อน วิชาที่สองวิชาคอยาวลอกเพื่อนข้าง
ลอกยากอะดีที่นี่อ่ะครูแม่งเต็มเลยเอ้ยอะไรวะ
ข้าง อืม โอ้ย ที่ นี่ที่นี่ครูแม่งโง่พี่ อืม
ใช่เหรอ
เชื่อดีแปงเออครูแม่งโง่
เอ้ยเมื่อกี้เรียกเราว่าพี่อ่ะโอ้ยโอ้โหเขินเลย
อืมก็อยากพูดเพราะๆหน่อย
อ๋อแล้วเมื่อกี้มีใครมาเคาะเราวะเดี๋ยวขอลองเปิดดูดิ เฮ้ยอะไรอะ ฮะ ให้อะไรวะเดี๋ยวดิเปิดดูดิ
ล็อกก่อน
เปิดดูดิมีอะไรวะ <coughs> ยังไม่เปิดดูเลยไม่กล้าเปิด
อืม รักพี่ รักพี่แปงนะคะจากกระเทย
ฮะ
เอาไป
โอ้โหเอาไปทิ้งทำไม เอา
<chuckles>
ไปคืนมันเอาไปทิ้งมัน ปิดปิดปิดล็อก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  นอนก่อนไหมคืนนี้
อืม
ไป
นอนก่อนแม่อืม
นอนโอ้เดี๋ยวกูนอนชั้นบน โอเคมึงนอนชั้นล่างนะ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวเหงาอ่ะนอนด้วยดีกว่า เฮ้ยนานๆทีจะได้ออกมาจากห้องก่อน แม่งหนีมาเนี่ยไม่งั้นไม่ได้กินข้าวก่อนแน่เลย โอ้ยนานๆทีจะได้กินข้าวดีๆกับเขาบ้าง วันอื่นนี่แม่ง กินแต่ข้าวน้อยๆก็จ้อยร้อย เหลือจากพวกห้องเก่งแม่ง เฮ้ย ทำไมนายมานั่งกินตรงเนี้ย
ผมไม่มีเพื่อนนั่งด้วยครับ
เออ เอานี่ไงคนนี้ไงนั่งกับเพื่อนคนแรกกันเลยมั้ง
ชูชิแมน
เอ้า
อุ๊ยขอบคุณนะ
นี่ตานี่ว่าเฮ้ยรีบซื้อของรีบไปดีกว่า เฮ้ย
เอาเฮ้ย
ขอโทษครับเป็นไรไหมครับผมกำลังซื้อข้าวผมรีบผมมองไม่เห็นโทษทีครับ
มึงเหยียบ มึงเหยียบเท้ากูเลอะเลยเห็นไหม
ไหนอะ
เนี่ย
เออ ผม เอออะไรอะผมไปก่อนแล้วกันถ้างั้นไม่มีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปพึ่งเลย
อะไรอะ อะไรอีกอะ
มันไม่เช็ดเท้าก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยไม่เช็ดเท้าอ่ะ
เช็ดอะไรวะฮะ
ตีนกูเลอะเนี่ยเพราะมึงไง
โถ่เอ้ย
เฮ้ยนักเรียนทำอะไรกันอ่ะ
ครูสวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้น
ครูครับ
อาจารย์นะครับ เนี่ย
เขาหน้าโง่อะครับ
เขาเหมือนเขาโง่เลยอะครับเหมือนเขาไม่ค่อยอยู่ห้องเดียวกับผมเลยอะครับ
ไหนขอดูบัตรหน่อยสิ
เอ้ย ผมลืมบัตรไว้บนห้องครับจาน เออ
ไอ้เป๋งู
โอ้โห เอาไอ้ต้า
ซื้อค่ายมาเร็วๆหน่อยดีรอตั้งนาน
เออ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจ้ะ
ทำไมหน้าโง่จริงวะหัวแดง
เออ
ผมอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนผมครับ
เออ
เนี่ยเพื่อนผมยืนยันได้ใช่ไหมต้าใช่ไหม
ผมว่า
ใช่ใช่ใช่เขา
อาจารย์ครับผมว่าเขาพูดคำปลอมครับ
แปงเขาเป็นเพื่อนผมครับ
แต่เขามันดูโง่นะครับ
เขาอยู่ห้องเดียวกันครับ หืม
ไม่มีบัตรด้วย
เดี๋ยว ขอถามหน่อยเหอะ มึงจำเพื่อนในห้องทุกคนได้ไหมเนี่ยจำหน้าจำชื่ออะ อ่ะแล้วกูชื่ออะไรมึงรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
เออ เห็นไหม
เออ
เออนั่นแล้วไป ว่าแต่ นั้น เอ็งเชื่อนะไอหัวน้ำเงิน
ชิตา
เออต้า นั้นเรามาแข่งกันไหมใครเข้าห้อง ก็เป็นผู้ชนะ แต่
ได้
นังเองก็อยู่กับพวกปิงไป
เออ
ได้
แต่ถ้าเข้าไม่ได้แล้วก็
เดี๋ยวกูจะตามมึงไปให้ดู
แก เออถ้าแกเข้าไม่ได้ก็
ได้
โง่
เอ้ย
เออเอาดิ
ไปเถอะ
ไปก่อนปะ
เดี๋ยวกูตามมึงไปทันแน่
เออตามไม้ทัน
โอ้ย
อย่าให้จับได้ละกัน
ไปก่อนเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยไอ้ต้าไปท้ามันกันได้ไงเนี่ยโอ้ย
เออมีวิธีนะ
เอาไงทีเนี้ยหนังสือก็ยังไม่อ่านเลยพรุ่งนี้ก็สอบแล้วอะ
มีวิธีง่ายๆเลยนะ
ยังไงวะ
ใช้วิชานิดนึง
วิชา
ก็คือ
วิชาอะไรวะ
ไปแอบดูข้อสอบไงล่ะ
เฮ้ยแล้วถ้าโดนจับได้อะ
ไม่โดนหรอกก็เนียนๆไง
ใช่หรอโอ้โหเออลองดูสักครั้งในชีวิตก็ได้วะ
เออสักครั้งก็ไม่เสียหายหรอก จะบอกให้นะ
เอาไป
อืมทำประจำอยู่แล้วกูเนี่ย
เอา
ไป
อ๋อไม่น่ามึงห้องเก่ง
เออความจริงกูไม่ฉลาดเลยเว้ยไป
นี่เอง เอาเฮ้ย
แต่ว่าต้องระวังหน่อยนะเฮ้ย
เออ อะไรเนี่ยใครมาลักผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าห้ามออกใช่ไหมเออเราหนีไปก่อนหนีไปก่อน เร็วเร็วมันเข้าหอไปดิ เราต้องคอยระวังด้วยเพราะหอนี้แม่งน่ากลัวห้ามออก
อุ๊ย เฮ้ยสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวัสดีครับ
เออเออ
เออ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เจอกันหลังสอบแล้วกัน
เอ้ย
ครับ
อะไอไอเวฟป่ะ ไอเวฟแน่เลย
น่าจะ น่าจะ
แม่งเอ้ยไปดีกว่าเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยมีคนออกมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
วิ่ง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 
สอนทำสอบหน่อย
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาฝั่งนู้นฝั่งนู้น แม่งเอ้ยยังไงดีวะหลบพุ่มไม้ก่อนเอ้ย
เฮ้ย
หลบหลบในพุ่มไม้อึ๊บ
หลบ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 
โอ้เดี๋ยว
รอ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 มันเข้าหอก่อนรอมันเข้าหอก่อน
ไปนอนดีกว่า
เออ
เดี๋ยวไปยังไปนอนเนี่ย
รอมันเข้าหอก่อน
อืม
เออเมื่อไหร่มันจะมาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ห้องน้ำอยู่ไหนวะปวดฉี่ชิบหาย
เอาไอ้นี่มันเข้าน้ำตอนนี้วะ
เอ้ยเดี๋ยวช่วยติวสอบหน่อยนะ
โอ้ยปวดฉี่วะ
แมวที่ไหนวะ อืม
ไป เฮ้ยเฮ้ยเกือบไป เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย แมวเหรอ
เจอแมวที่ไหนไหม
ไอ้ต้า ไอ้ต้าไปลูก
เมื่อกี้ตาฝาดใช่ไหม
เมื่อกี้เออเมื่อกี้
โรงเรียนเรามีแมวเหรอวะ
เอ้ยเอ้ยจะเพิ่ง
ไม่เคยมี
เฮ้ย
ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปไปเลยไปเลย
นายนาย
วิ่งเลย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 
โรงเรียนเรามีโรงเรียนเรามีแมวเหรอ
วิ่งเลย
ไม่นะไม่มีเลย
เฮ้ยไม่มีไม่มี
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ต้าเมื่อกี้เห็นเหมือนกูปะวะเป็นผีเหรอ
ตาฝาด
ไอ้เหี้ย
ผี
ผีอะไอ้เอ้ยไม่เอ้ยไม่น่าออกมาเลยโรงเรียนนี้มันผีเหรอ
ไปก่อนไปก่อน
ไอ้เหี้ย นี่ก็เอ้ยแล้วตึกผอนู้นเออจำได้อยู่
ไปเลยไปเลย
ไปตึกน้ำเงิน
เฮ้ยมีคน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 
เอ้ ยเดี๋ยวแอบ
มานี่มานี่ มานี่ก่อน แอบหลังเสาแอบหลังเสา
เอ้ยแอบก่อนแอบหลังเสาแอบหลังเสา
ฮึบ
เอ้ย เดี๋ยววะ โอ้ยยังไงต่อดีวะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเราอ้อมไปทางโรงอาหารไป
ต่อไป ต่อไปต่อไปนะไปทางนี้ วิ่งนะ
โอเค
ฮึบ
โอเคพร้อม เร็ว เฮ้ยโอเค
ต่อไป ค่อยๆไปเป็นทีละ step step
โอเคค่อยๆแอบย่องไปไปไหนอะ
ฮึบ
โอเค
นี่แหละ ค่อยๆไป
เฮ้ยไม่นี่เฮ้ยอึ๊บ เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยอย่างกับ Mission Impossible มึงเคยดูไหมไอ้ต้าไม่เอ้ยอุ้ย
ฮึบ
เอาเฮ้ย
เอ้ยมีคนมีคน
ผิด ไหนวะทางไหนวะข้างหน้าใช่ไหม
นั่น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 
เฮ้ยเชี่ยเอ้ามันไม่เข้าหอทีว่าคนนั้นนะ
ตรงนั้นเลย ระวัง
แม่งเอ้ย
เฮ้ยคนเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยโอ้โหเกือบไปแล้ว
โอ้ย
ตามมานะ
เฮ้ยเราต้อง
หาห้องน้ำไม่เจอฉี่ตรงนี้แม่นเลย
เอ้าเอ้ยมันหาห้องน้ำเออโห
เฮ้ย อุ้ย
แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยคนเล็กเลย
อุบาทตาเลย เฮ้ยมึงไปอะไรเขาล่ะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
เฮ้ย
ไม่แมวเอ้ยปกติโรงเรียนเราไม่มีแมวนี่เดี๋ยวไปถามอาจารย์ใหญ่ดีกว่า
ห้อง ห้องห้องห้อง
หมาก็ไม่มีโว้ย
เฮ้ย
เอาไงดี
ไปยังวะเฮ้ยมันไปแล้ว
ต้นไม้ต้นไม้ฮึบ
ไป
เออ
เอ้ ยอะไรอีกวะ
เสียงผอ
เสียงผอ.จำได้อยู่ ยังไงต่อดีวะ
นะแล้วไว้
โอ้โหผอ.เป็นหวัดเหรอ
เดี๋ยวโควิดมาเนี่ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
เอ้ยอะไร เอ้ย
เฮ้ยนี่มันครู
ครูผู้ช่วยผอ.นี่วะ แม่งเอ้ย หมดอะไรตอนนี้วะเนี่ยมัน
ไปดิไป
เอาครูเอายังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอ
คุยกันตอน
ใช่เลยครับ
ทำไมเนี่ย
เข้ามาเนี่ยมาช่วย
พอดีผมหาหนังสืออะครับที่ผมให้ผอยืมไปอะครับ
อ๋อเหรออ๋อไม่แน่ใจอยู่นะก็ไปไปไปนอนแล้วไป
โอเคครับโอเคครับ
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไป
เฮ้ยระวังระวัง
อาชิว
เอ้ย เอ้ยอีกอ้าวโคตรตกใจเมื่อกี้แม่งฮัดชิวดังชิบหาย
นึกว่ามันจะมาจับแล้ว
แม่งโควิดแน่เลย
ใครมานินทาวะ
ไปเลยปะ เฮ้ยไปไอ้ต้าไปลูก ต้า
ฮึบ
เฮ้ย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 เดี๋ยว
เอ้ ย
ฮึบ
แอบในน้ำ
ไปเลยนะผอไปห้องน้ำก่อนนะ
อ๋อครับครับเออขอบคุณด้วย
โอเคโอเคไปไป
ระวังรอบๆเลยนะ
เฮ้ย
ไปไปเรามันนอนเหนื่อยว่ะ
เฮ้ยได้แล้วมั้งไป
โอเคโอเคโอเค
มันไปนอน
ฮึบ ระวัง
โอเค
ข้อสอบน่าอยู่ชั้นสอง ที่ปกติเค
รู้ได้ไงวะ
ยแอบเอาเมื่อเทอมที่แล้วนะเฮ้ยก็กูมาเอา
เฮ้ยหมาใครวะ
เออเลยไม่นะก็จะสอบด้วยเนาะ
บ่อย
มีหมาด้วยเฮ้ย
ใช่ไหม
อือฮึใช่
แอบตรงนี้ก่อน ครูมีหมาด้วยวะ
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
The Matrix ไป
เออ
ฮึบ
ไปเลย
เฮ้ยมีคนมีคน
มีคนโอ้โหเอามานั่งตรงนี้เฮ้ยมันหลับอยู่เปล่า ดูก่อน
เฮ้ย
มันหลับอยู่
เฮ้ยหลับอยู่หลับอยู่ บอกบอก
โอเค
เฮ้ยหมามันเดินเล่นตรงนี้วะเนี่ย
โอ้ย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 โอ้แมวแมว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยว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 
เฮ้ยหมาเราเป็นแมวเฉยเลย
เออเกิดอะไรขึ้นวะ
เดี๋ยวมีแมวด้วยเหรอโรงเรียนเราอะ
เออน่าสิครับ
ไม่น่ามีนะ
ผอลองมาเช็คเลยครับ
เออไม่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 น่าจะถูกผ่านอะเดี๋ยว
ไปนอนก่อนดีกว่าไม่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเช็ค
อุ้ยข้างล่างออกมาข้างล่างออกมาหาห้องข้างล่างมาเร็วเอ้ยไม่ใช่ดูหนังมากกันไปอีกแล้ว
มานี่มานี่ มานี่มานี่
ไอ้ต้า
ฮึบแอบแอบแอบ
เอ้ยโอเค โอ้ยเฮ้ย โอ้ยไอ้ต้าเอ้ยไอ้
รู้สึกน่าจะห้องนี้นะ
เออเอ้ยป้ายอะไรอ่ะ
นี่ข้อสอบ
เอ้ยนี่ไงโอ้โห เฮ้ย
นี่แหละ
เต็มเลย เออ
เนี่ย
เดี๋ยว
จำเอามาจำ
มาจำก่อน
ต้องใช้วิธีการจำหน่อยเอาไป
โอเคจำ เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เฮ้ย เอ้ยแมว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 
แมวเหรอ
แมวน่ารักจังเลยนะเนี่ย
แมว
เฮ้ยจะไปไหนมานี่ก่อนมานี่มา โอ้ไม่น่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครให้เลี้ยงแมวในโรงเรียนเฮ้ยออกไปเลยออกไปเลยพวกนี้ออกไปเลยออกไปได้แล้วไป
เออ ไป ไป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 
โอ้ยเกือบไปแล้ว
เออใครเลี้ยงแมวเออ
ไปเร็วเร็ว ไปก่อนเอาไปก่อน
เอาแมวไปเลย
ดีนะ ไอ้ตาเอ้ยเกือบไปแล้ว
ผอครับ ผอครับ
โอ้ยมันอะไรวะไอ้คนนั้นมันยังไม่ไปสักที
ผอ มานี่มานี่มีคนเรียกท่านอ่ะ
ไปไปได้แล้วไปพวกเราไปไปได้แล้วไป
ไป
ไอ้ต้ารีบกลับหอเลยไอ้ต้า
โอเค แป้งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวยังไงอะ
เราต้องอย่าห้ามเอาข้อสอบไปเดี๋ยวมีโทรศัพท์ไหมเอาโทรศัพท์ถ่ายรูป
จับอ๋อไม่ได้เอามาดิ
พอถ่ายรูปข้อสอบ
มึงจดไว้นะมึงจดไว้นะมันมีกระดาษอยู่นี่ในนี้มีกระดาษปะ
เออ ถ่าย
เอ๊ะ
ปกติจะถ่ายรูปจากนั้นก็ไปปริ้น
เอาดีดิ
แล้วก็เนี่ยมันแบบว่าอันนี้มันเป็นกระดาษทด
ใช่เหรองั้นเอานี่กระดาษมึงจดให้กูหน่อย
ใช่ดูดิ โอเคโอเค จดได้คำตอบนะ
โอเคจดแล้วคำตอบพอ โอเคแต่ยังรู้แม่งมาอีก
เฮ้ยใกล้เสร็จแล้ว
โอเค
เฮ้ยเสียงอะไรมันดังแชะแชะวะไม่น่ามีหรอกมั้ง
นั่นสิเออเราคิดเอง
อะไรวะ เฮ้ยมันมาอีกแล้วนี่เอ้ยแอบ ไปยังวะดูดิมึงไปยังวะดูดิตามดูดิ
แมวนี่มันเยอะจริงๆเลย
โอ้โห
มานี่มาน้องเหมียว
มันอยู่แม่ง
เดี๋ยวจดต่อ
โอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาไปเอาไป
โอเค มาโอเคได้ thank you มาก
เดี๋ยว
thank you มาก
อันนี้เก็บก่อน ไปเลยไปเลยไปไปเออ
ไอ้ตาไปกลับหอทางไหนดีอะข้างล่างมีคนเยอะนะเว้ย
ไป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 ดิโอ้โหมันเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดิ
ไปยังไปแล้ว
พรุ่งนี้ต้องดูเด็กอีกเยอะไปนอนกันได้แล้วนายอะ
โอเคครับ
โอ้ยมันเยอะกันจังวะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะไปวะกูเริ่มโมโหแล้วนะเว้ย
อ่ะ
จริงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูเริ่มใจร้อนแล้วนะแม่งอะไรนักหนาไม่รู้
แปงอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบดิเฮ้ย
เอาก็ดูดิมันอะไรนักหนาไม่รู้
การที่จะทำแบบนี้ต้องใจเย็นๆใจเย็นนี่เตรียมของมาแล้ว
ของแล้วไหม ไปยังอ่ะ
ออกมาออกมาออกมา
ไปเลยไปเลยไปเลยออกนี้เลยออกนี้เลย ออกเลยออกเลย
ลงน้ำนะ
เอาลงน้ำเออ เฮ้ยกระจกมันแตกเฮ้ยลงลงเลยลงลงเลย
อึ๊บ กระเพาะกระเพาะวิ่งเลยวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งน้ำไปก่อนเลยโอ้ยในที่สุด เฮ้ย
กระจกแตก
กระจกแตกรีบไปรีบไป
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เร็ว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  ไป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  เฮ้ยอะไรวะอยู่มันก็มืด
คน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 
คนเนาะเฮ้ยแอบก่อนแอบก่อน โอ้ยเกือบไป
โอ้วันนี้มันเมื่อยจริงๆเลย
โอ้ย ไปโอ้ย เข้าหอเอ้ยถึงหอแล้วในที่สุด โอเคค่อยไปค่อยไปงานเสร็จแล้ว
เอานี่แอบก่อนเดี๋ยวดูให้
โอเคมีใครปะ
ไม่มีไม่มีมาเลย
เอ้ยเข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลย ไปเลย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  เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว
พอดีไปเข้าห้องน้ำมาครับ
เข้าห้องน้ำมาครับห้องน้ำมาครับ โอ้ยกล่องเฉยโอเคนอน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  ไอ้แป้ง ไม่ใช่นั่นกูไอ้ต้า ในที่สุดกูได้ข้อสอบมาแล้ว เดี๋ยวกูจะ
จากนั้นก็เนียนบอกว่านี่คือกระดาษทดเฮ้ยใครมันทำอะไร
ใครมันทำอะไรวะเราล็อกประตูล็อกประตูก่อน โอเค
เฮ้ยนอนแล้วไม่รู้แล้ว
ต้าเจอกัน
ไอ้กอนเบาๆดิไอ้กอนคนข้างนอกเขานอนอยู่อย่างเงี้ย
ใครมันเสียงดังวะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
แสบหูจังเลยเสียงอะไรกันเนี่ย
เสียงเหี้ยเลย
โอ้ยเสียงอะไรวะ
กรีดหาเดือนมึงเหรอ